สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับวันนี้ก็มาชม พิณไฟฟ้านะครับเป็นสองคอนะครับนี่ นะครับผม คอละสามแท็กนะครับ สามสายนะครับ เป็นไม้ท่อนเดียวนะครับไม้แผ่นเดียวเลยนะครับ หัวนาคหัวหงนะครับ นี่ครับ สามแท็กสวยๆนะครับ ครับ นี่ นี่เลยนะครับ ข้างหลังนะครับ เป็นไฟฟ้าสองคอ นะครับ เอาเลยพินเสร็จใหม่ๆให้ดูนะครับพิณสองคอ นะครับ ครับจากนี้ก็นะครับนี่พิณโป่งธรรมดานะครับอ่าพิณตัวนี้จะเป็นอ่าเตรียมตะส่งนะครับ ก็เป็นพิณอ่า โป่งธรรมดาพิณถนัดซ้ายนะครับผม อ่า ครับอัปเดตพิณเสร็จใหม่ให้ดูนะครับพิณบ้านท่าเรือนะครับ สนใจพิณแบบไหนสอบถามมาครับโป่งไฟฟ้าโป่งสามแท็กโป่งธรรมดานะครับ มีให้เลือกนะครับเข้าไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นะครับ ขอบคุณครับ